สวัสดีครับ ผมเด็กชายอริยพล ขำพวงครับ อยู่กับรายการ Kids News ครับ ปลิงกามาเป็นปลิงทะเลชนิดหนึ่งที่พบได้ตามชายฝั่งทะเลภาคใต้บ้านเรา กำลังเป็นที่นิยมในต่างประเทศ ช่วง 5 ปีที่ผ่านมานักวิจัยในทะเล ในจังหวัดสตูลพยายามหาวิธีเพิ่มจำนวนปลิงกามาในธรรมชาติ และลดความเสี่ยงสูญพันธุ์ ปลิงกามามีลักษณะเป็นทรงกระบอกยาว คล้ายไส้กรอก ลำตัวอ่อนนุ่ม ยืดหดได้ ถูกเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลสตูลนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ก่อนปล่อยคืนสู่ทะเล หลังปลิงชนิดนี้เป็นที่นิยมของผู้บริโภคนำมาใช้ทำเป็นยารักษาโรคกันกว้างขวางทั้งในประเทศจีนเกาะไต้หวัน เกาะฮ่องกงและประเทศมาเลเซีย จากความต้องการของตลาดที่สูงทำให้ปลิง ทะเลนี้ ประเทศเริ่มลดลง ศูนย์วิจัยจึงต้องเพาะเลี้ยง พันธุ์ปลิงทะเล3สายพันธุ์ได้แก่ปลิงขาวปลิงดำ ปลิงกามาศเพื่อขยายคืนสู่ธรรมชาตินานกว่า 5 ปี โดยจะนำไปปล่อยคืนสู่ทะเลครั้งละ 1,000 ตัว แม้มีความพยายามขยายพันธุ์ปลิงกามาศเพิ่มแต่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลสตู ไม่มีนโยบายขายเพาะพันธุ์และแม่พันธุ์ปลิงทะเล แต่ผู้สนใจเพาะเลี้ยงปลิงทะเลสามารถติดต่อเพื่อขอศึกษาดูงานได้ ก็จบกับรายการคิดนิวแล้วขอบคุณครับ